สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่นะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เล่มสองบทที่สามนะครับผมเรื่องกราฟและความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับผมแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง ครับหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับผมเรามาดูเลยครับ เรื่องนี้นะครับมันจะมีพิกัดสองพิกัดก็คือพิกัด x กับพิกัด y ครับเราจะเขียนเป็นลักษณะคู่อันดับ x y แบบนี้นะนี่คู่อันดับ x แล้วก็ y ตัวหน้าจะเป็นของค่า x ครับนี่ถ้าไปทางขวาก็เป็นบวก ถ้าไปทางซ้ายก็เป็นลบเนี่ยจุดศูนย์ตัวนี้นี่ครับตรงนี้ครับจุดตรงนี้จุดตัดกันของแกน x แกน y เนี่ยเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจุดกำเนิดนะครับนะเวลาไปเจอนะ ตรงนี้ครับเรามาไล่ทีละจุดเลยครับนะเอาจุดแรกก่อนเลยจุด P ก่อนเลยก็ได้ครับนี่อยู่บนสุดนี่จุด P ครับลากลงมาเห็นนะเป็นเลขอะไรตรงนี้เป็นเลขหนึ่งครับนั้นแสดงว่าจุด P พิกัดอยู่ที่จุดหนึ่งครับ x เป็นหนึ่ง y เป็นเท่าไหร่ y ก็ลากไปตัดแกน y y เป็นอะไร y เป็นหกครับก็เป็นจุดหนึ่งหกแค่นี้เองโอเคไหมต่อไปจุดไหนดีอะจุด Q แล้วกันเนี่ยจุด Q นะจุด Q อยู่นี่จุด Q ลากลงมานะจุด Q ลากลงมา x เป็นไร x เป็นลบหกอ่ะก็เขียนลบหกก่อนจุด Q ก็คือลบหก y เป็นเท่าไหร่ y ก็ลากไปหาแกน y y เป็นหนึ่งก็เขียนหนึ่งแค่นี้เองนะนะครับต่อไปมาดูที่จุดไหนจุด U ครับนี่จุด U จุด U อยู่บนแกน x ครับเห็นไหมอยู่บนแกน x นั้นแสดงว่าจุด U จุด U ของเรา x เป็นเท่าไหร่ x เป็นเจ็ดครับ y เป็นศูนย์นี่ไง x เป็นเจ็ดตรงนี้คือเจ็ดครับ x y ก็ลากไปก็ y เป็นศูนย์นั่นเองต่อไปจุด T ครับจุด T เล่นแง่นิดนึงจุด T อยู่กลางๆครับนี่นะอยู่กลางๆอยู่ระหว่างสองกับอะไรสองกับสามแสดงว่าจุด T พิกัดอยู่ที่ สองจุดห้า ครับค่า y เป็นเท่าไหร่ค่า y เป็นลบสองกับลบสามอยู่ครึ่งหนึ่งก็เป็นลบ สองจุดห้า นี่ตรงนี้นี่ไงได้ตัวนี้ออกมาเห็นไหมจุด S ครับจุด S อยู่บนแกน y นะครับเห็นไหม S อยู่บนแกน y x เป็นอะไร x เป็นศูนย์ครับนี่ไงลากขึ้นไป x เป็นศูนย์ตรงนี้เป็นลบอะไรครับลบ สี่จุดห้า เนาะครึ่งหนึ่งนะครับนั่นแสดงว่า y ก็เป็นลบ สี่จุดห้า การเขียนบนระบบพิกัดฉากนะครับ x y มันจะเขียนเป็นคู่อันดับสองตัว ตัวหน้าเป็นของตัว x ตัวหลังเป็นของตัว y มาดูจุดสุดท้ายครับตัว r ตัว r ลากขึ้นไปครับปึ๊บเป็นลบ หกจุดห้า ครับ นี่คือค่า x ค่า y เป็นเท่าไหร่ ค่า y เป็นลบหกครับ ลากให้แล้ว นี่ได้ตัวนี้นะครับ นี่นะ ก็จบแล้ว นั่นแสดงข้อหนึ่งหรือว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ยากมากนะครับ ดูแค่ค่าแกน x แกน y ก็จบแล้วนะครับ ได้ตัวนี้นะ ต่อไปข้อสองครับ ข้อสองเขาบอกว่าจงเขียนกราฟของจุดต่อไปนี้พร้อมเขียนชื่อจุดและลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดต่างๆ โดยเริ่มจาก A ไปตามลำดับตัวอักษรจนถึง Z นะครับ แล้วลากส่วนของเส้นตรงจากจุด Z กลับไปยังจุด A จะได้รูปอะไร ลากมาครับนี่ A ถึง Z ครับ เขาให้เราทำในระบบพิกัดฉากครับนะ เดี๋ยวครูไปเอาพิกัดฉากของครูมาก่อน ครูเซฟไว้อยู่อยู่นี่นี่นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องย่อย่อนิดนึงนะ นี่ อ่ะให้มันอยู่ตรงนี้ ให้มันพอดีครับ เดี๋ยวมันไม่พอ โอเคนะ อ่ะ นี่นะ นี่คือระบบพิกัดฉากที่เราต้องเอาไปทำเองนะครับ ในสมุดนะ มาเริ่มที่จุด A เลย จุด A อยู่นี่นะครับ จุด A x เป็นสี่ y เป็นหนึ่งนะครับ x เป็นสี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่แกน x x เป็นสี่ y เป็นหนึ่งอยู่นี่ จุดจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ซูมหน่อย นี่ครับ สี่ หนึ่ง อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นพิกัด A เป็นสี่กับหนึ่งอ่ะ เขียนไว้หน่อยตัวเล็กๆ นี่ ยุบ อ่ะทำต่อครับ ต่อไป B B พิกัด B อยู่ที่อะไรครับ สอง หก ครับ ขอโทษ หก สอง หก สอง อยู่ตรงนี้ครับ หก สอง เห็นนะ นี่ไง x เป็นหก y เป็นสอง อยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้เป็นพิกัด B นี่ครับ เป็นหก สองเดี๋ยวเขียนให้มันอยู่แนวนอนดีๆ พิกัด B อยู่ที่จุดหก สอง นะครับ ตัวนี้ นี่ ต่อไป C C อยู่ที่เจ็ด ห้า เจ็ด อยู่นี่ ห้า อยู่นี่ นี่จุดจะอยู่ตรงนี้ จุด C ตรงนี้เป็นจุด C นะครับผม อยู่ที่พิกัด เจ็ด กับ ห้า ต่อไปจุด D อยู่ที่ หก กับ สาม หก กับ สาม หก อยู่นี่ สาม อยู่นี่ นี่ อันนี้เป็นจุด D นี่ตรงนี้เป็นจุด D นะครับ นี่ตรงนี้เป็นจุด D พิกัด หก สาม นะ เห็นไหมได้ตัวนี้นะครับ จุดไว้เดี๋ยวเราใช้สีอื่นลากแล้วกันนะครับ จุด E อยู่ที่ สี่ สอง จุด E อยู่ที่ สี่ สอง นี่อยู่นี่ครับ จุด E ซูมเยอะๆหน่อย อยู่ที่ สี่ กับ สอง นี่ จุด E นะครับ ต่อไป จุด F อยู่ที่ หนึ่ง ห้า ครับ F อยู่ที่ หนึ่ง ห้า อยู่นี่ครับ นี่ หนึ่ง ห้า เห็นนะ ตรงนี้ครับ จุด F อยู่ที่พิกัด หนึ่ง กับ ห้า ครับ อยู่นี่ ต่อไป จุด F ไปแล้ว E ไปแล้วอ่ะจุด G อยู่ที่ลบสามกับสาม ลบสามอยู่นี่ครับสามอยู่นี่จุดอยู่นี่ครับจุด G อ่ะจุด G นี่จุด G เป็นลบสามกับสามครับ ต่อไปจุด H ครับอยู่ที่ลบสี่ สองครับจุด H อยู่ที่ลบสี่ สองอยู่นี่ครับลบสี่ สอง นี่คือพิกัด H ครับลบสี่กับสองตัวนี้ อืม ต่อไปพิกัด I I อยู่ที่ลบเจ็ดกับเก้าครับ ลบเจ็ดกับเก้าลบเจ็ดอยู่นี่ครับปึ๊บลากขึ้นไปเก้าอยู่นี่ครับนี่ตัดกันที่ตรงนี้ นี่พิกัดตรงนี้ครับตรงนี้เป็นจุด I อยู่ที่ลบเจ็ดกับเก้าครับ ต่อไปครับ J ครับอยู่ที่ลบเก้ากับแปดครับ J อยู่ที่ลบเก้าอยู่นี่ครับลบเก้ากับแปดอยู่นี่ครับนี่จุดนี้ นี่จุด J นะครับซูมหน่อย อยู่ที่ลบเก้ากับแปดนี่ไงได้ตัวนี้ จุด J จุด K อยู่ที่ลบเจ็ดกับแปดครับ จุด K อยู่ที่ลบเจ็ดลบเจ็ดอยู่นี่กับแปดอยู่นี่นี่ นะลบเจ็ดกับแปดนั้นแสดงว่าลบเจ็ดกับแปดอยู่นี่ครับ อันนี้เป็นจุด K ครับ อยู่ที่ลบเจ็ดกับแปดครับนี่ ต่อไปจุด K ไปแล้วจุด L ครับอยู่ที่ลบหกกับสอง ลบหกกับสองอยู่นี่ครับจุด L นะครับ จุด L ลบหกกับสอง นะครับ ลบหกกับสองโอเคจุด M ครับ จุด M ลบห้ากับลบหนึ่งครับ ลบห้าอยู่นี่ครับนี่ลบห้าอยู่นี่ลบหนึ่งอยู่นี่นี่ลบห้ากับลบหนึ่งอยู่นี่ จุด M แล้วก็มีจุดอะไรจุด N บ้างเมื่อกี้จุด M ครับนี่นี่จุด M นี่พิกัด M นะครับลบห้ากับลบหนึ่ง ได้ตัวนี้นะครับต่อไป จุด M ไปแล้วจุด N ครับลบเจ็ดกับลบสองครับลบเจ็ดกับลบสองอยู่นี่ครับจุด N ลบเจ็ดกับลบสอง โอเคไหมต่อไปจุด O จุด O ลบหกกับลบสอง ลบหกกับลบสองอยู่นี่ครับ นี่เราต้องย้ายนี่หน่อยละ ต้องย้ายจุด N นิดนึงครับโอ้ยไม่ได้ ต้องลบ นะครับเพราะมันซ้อนกัน นะแก้ไขนิดนึงนะครับเพราะมันชนกันนะครับ เอ่อนี่จุด N นะครับ นี่จุด N อยู่นี่ จุด N อยู่นี่นะ เป็นลบเจ็ดกับลบสอง M N O จุด O อยู่นี่ครับจุด O อยู่นี่ จุด O อยู่นี่อยู่ที่ลบ หกกับลบสองนะตัวนี้ จุด O นะไม่ใช่เลขศูนย์นะจุด O ต่อไปจุด P อยู่ที่ลบสี่กับหนึ่งครับ ลบสี่กับหนึ่งอยู่นี่ครับ อันนี้เป็นจุด P ครับ ลบสี่กับลบหนึ่ง จุด P จุด Q อยู่ที่ลบห้ากับลบสองครับอยู่นี่ ไม่ใช่จุดจุด P อันนี้จุด P อันนี้จุด Q จุด Q อยู่ที่ลบห้ากับลบสองครับโอ้วุ่นวายแล้วตอนนี้ อันนี้เป็นจุด Q ครับ ลบห้ากับลบสอง นี่ตัวนี้นะดูตามจุดแล้วกันนะพิกัดจุดเขียนไว้เฉย นะครับต่อไปจุด Q ไปแล้วจุด R ครับอยู่ที่ลบสี่กับลบสอง โอ้โหตายแล้วอยู่นี่ ผมเขียนกลับก่อนเอาจุด Q ไปไกลๆก่อน นะครับเอาจุด O ไปไว้ข้างบนดีกว่า นี่นี่เอาจุด O ไปไว้ข้างบนครับแต่มันไม่พอจุด O อยู่ที่ลบหกกับลบสอง นะครับจุด O อยู่นี่นะครับแล้วก็ จุด Q ครับจุด Q อยู่นี่ นะจุด Q อยู่ที่ลบห้ากับลบสอง แล้วก็จุด R อยู่นี่ครับจุด R อยู่นี่ จุด R อยู่ที่ลบสี่กับลบสอง นะครับเดี๋ยวตัวนี้ต่อไปจุด จุด S ครับอยู่ที่ลบสามกับหนึ่งครับ อืมอยู่นี่ นะครับเป็นจุด S ครับ อยู่ลบสามกับลบหนึ่งวุ่นวายหน่อยนะ ถ้าเราไม่วุ่นวายเราไม่อยากให้วุ่นวายเราไม่ต้องเขียนตัวนี้ก็ได้ครับเขียนแค่พิกัดจุดก็พอ นะจะได้ไม่วุ่นวายนะครับ โอเคนะอ่ะต่อไปครับอันนี้เริ่มวุ่นวายแล้ว T ครับอยู่ที่ศูนย์กับลบหนึ่งครับ ตรงนี้ครับศูนย์กับลบหนึ่งอยู่นี่ครับศูนย์อันนี้เป็นจุด T ครับเป็นศูนย์กับลบหนึ่ง นะต่อไป U ครับ U อยู่ที่ลบหนึ่งลบสองครับ ลบหนึ่งลบสองอยู่นี่ครับตัว U เป็นลบหนึ่งกับลบสอง ใครจบแล้วก็จบแล้ว V อยู่ที่ศูนย์ลบสองครับ V ตรงนี้อยู่ V ครับ V อยู่ที่ศูนย์กับลบสอง นะครับจุด V จุด V อยู่นี่นะ อ่ะ ต่อไป V เสร็จแล้วก็เป็น W ครับอยู่ที่หนึ่งกับลบหนึ่ง หนึ่งกับลบหนึ่งอยู่นี่ครับอันนี้เป็นจุด W ครับหนึ่งกับลบหนึ่ง ต่อไป X ครับอยู่ที่สองกับลบหนึ่งครับนี่ครับ ตรงนี้เป็น X ครับเป็นสองกับลบหนึ่ง มันจะเป็นจุดอะไรเอ่ย ต่อไปอีกสองตัวครับ Y อยู่ที่หนึ่งกับลบสองครับหนึ่งกับลบสองอยู่นี่ครับ ไอตัวนี้เป็นตัว y เป็นหนึ่งกับลบสอง ตรงนี้นะนี่จุดนี้อันนี้จุด v อยู่นี่ นะครับ นะ นะอ่าต่อไปตัวท้ายครับอยู่ที่สองกับลบสองครับ สองกับลบสองอยู่นี่เออขออนุญาตแล้ว ไม่ไหวละไม่ไหวคืออะไรไม่ไหวคือตรงนี้ จะเขียนแค่พิกัดจุดไว้แล้วเพราะว่ามันตีกันเยอะครับ มันตีกันเยอะมันตีกันเยอะเออนี่ อ่ะนี่ อันนี้เป็นจุด V อันนี้เป็น W อันนี้เป็น T อันนี้เป็น X นะครับพอได้ x และอะไรอีกอะ x แล้วก็ y อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งลบสองอยู่นี่ นี่ หนึ่งลบสองอยู่นี่อันนี้เป็น y แล้วก็ z เป็นสองลบสองอยู่นี่อันนี้เป็น z เราเขียนพิกัดจุดไม่ได้แล้วครับมันแน่นเกินครับ นะ เราก็เริ่มมาลากครับทีนี้เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกเมื่อเริ่ม ที่จากจุด A เรียงตามลำดับไปถึงจุด Z แล้วลากจากเส้นตรงจาก Z กลับไปที่จุด A ครับแล้วเป็นรูปอะไร Z กลับไป A ครับเริ่มครับเอา ใช้สีแดงแล้วกัน Z Z ไป Y Y ไปอะไรครับ Y ไป X นะ Y ไป X ครับ Y ไป X นะครับ X ไปไหน X ไป W W ไป V X มา W อยู่นี่ W มา V V ไปไหน V ไป U U อยู่นี่ นะครับ U U ไปไหน U ไป T U ไป T T อยู่นี่ นี่ U ไป T T ไปไหน T ไป S S ไป R T ไป S S อยู่ที่สาม หนึ่งอยู่นี่ครับ S ไป R R อยู่นี่ครับ R ไปไหน R ไป Q Q P O Q นะครับไป P นี่ไป P อยู่นี่ครับไป P Q ไป P P อยู่สี่หนึ่ง P ไปไหน P ไป O ครับ P ไป O O อยู่นี่ นะครับ นี่นะอยู่นี่นะจุดนี้นะ ไป O O ไปไหนต่อ O ไป N นะครับ O ไป N N ไปไหน N ไป M ห้าหนึ่งอยู่นี่ นี่ นะครับอ่ะได้ตัวนี้ นะครับอ่ะแล้วได้อะไร M แล้วก็ M ไป L L K J L L K J อ่านะ J L K J I H G I อยู่นี่ โค้งโค้ง I แล้วก็ลงมา H ครับ H แล้วก็ G นี่ไง H G G แล้ว F นะครับ F E D F F E D พอดีแล้ว D อะไร D แล้วมา C ครับ D แล้วไป C C แล้วมาไหน C แล้วมา B นะครับ B แล้วมา A A แล้วมาไหน A แล้วมา Z นี่ได้ตัวนี้ นี่ครับ M ถูกปะมัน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 จะแปลกๆนิดนึงครับตรงนี้วุ่นๆหน่อยตรงนี้ ขาที่ได้มันดูโยกหน่อยเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นี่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 ไหมมีหกหนึ่งไหมไม่มีไม่มีนะเช็คอีกรอบหนึ่ง L เราถูกไหม L เราอยู่ข้างบนแล้วหกสองโอเคประมาณนี้ครับรูปนี่ไงก็จะได้ออกมาครับก็ดูคร่าวๆก็ตอบเลยครับเป็นรูปอะไรครับน่าจะเป็นรูปไดโนเสาร์นะครูว่านะนะครับเสร็จแล้วก็ตอบครับเป็นรูปไดโนเสาร์นะครับนี่เป็นรูปไดโนเสาร์ประมาณนี้ครับนะนะครูว่าข้อสองมันไม่ยากแต่มันเยอะครับมันมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวที่ครูลองพาทำครูเขียนพิกัดจุดไปด้วยมันเลยแลสับสนเวลาเราไปทำจริงๆเราอาจจะไม่ใส่พิกัดจุดก็ได้ครับเพื่อลดความวุ่นวายเนาะเพื่อลดความวุ่นวายแล้วก็จุดแค่จุดใส่ไปเฉยๆพอแล้วก็เดินลากเองแซดไปนะครับโอเคเนาะอันนี้ผ่านนะอ่าผ่านแล้วไปไปดูต่อข้อสามครับอันนี้คุณลบทิ้งได้นะลบแล้วนะอืมก็บอกอ่ะไปดูต่อข้อสามครับข้อสามเขาบอกอะไรเหรอโอ้ยข้อสามต้องใช้เมื่อกี้มาช่วยหน่อยนี่ต้องใช้นี้เมื่อกี้มาช่วยหน่อยนี่เอาไว้ตรงนี้อ่ะข้อสามครับ นะ ข้อสามเอามาช่วยหน่อยไอ้ตรงนี้เพราะว่าข้อสามเขาบอกให้บอกพิกัดจุดครับการที่เราจะบอกพิกัดจุดได้นะครับเราจะต้องรู้ว่ามันอยู่ quadrant ไหนด้วยครับนะ quadrant หรือจตุภาคครับสอนเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ครับ จตุภาคที่หนึ่งครับ จตุภาคที่หนึ่งอันนี้จตุภาคที่สองครับ ฝั่งนี้จตุภาคที่สามครับ นะจตุภาค จตุภาคสามอันนี้จตุภาคที่สี่ครับ โอเคนะ นะมันจะแบ่งเป็นสี่ส่วนหนึ่ง สอง สาม สี่นะเขาเรียกจตุภาคนะครับหรือว่า quadrant นั่นเองมาดูเลยครับเขาบอกว่าจงบอกพิกัดต่อไปนี้ครับ อยู่เหนือแกน x สี่หน่วยครับนี่อยู่เหนือแกน x สี่หน่วยคืออยู่เส้นนี้ละนี่เส้นนี้ นี่อยู่เหนือแกน x สี่หน่วยก็นับขึ้นไปกี่ช่องนับขึ้นไปสี่ช่องครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็อยู่นี่ แล้วไหนต่อครับแล้วอยู่ทางซ้ายของแกน y สามหน่วยซ้ายของแกน y ต้องนับมาทางนี้สามหน่วยครับ อยู่บนเส้นนี้นับมาทางซ้ายสาม หนึ่ง สอง สามพิกัดจุดของมันคือจุดนี้ครับข้อหนึ่ง อันนี้ข้อหนึ่ง x เป็นไร x ก็เป็นลบสามครับ y เป็นอะไรครับ y เป็นสี่นี่ไงอยู่เหนือแกน x สี่เหนือก็คือสูงกว่าสี่หน่วย อยู่มาทางซ้ายสามหน่วยนี่ไงทางซ้ายสามหน่วยก็อยู่จุดนี้ นั้นแสดงข้อหนึ่งเราตอบได้แล้วครับพิกัดจุดของมันคืออะไรครับ คือลบสามกับสี่นั่นเอง โอเคนะ มาดูต่อข้อสองครับข้อสองเขาบอกว่า ลบลบข้อหนึ่งทิ้ง ข้อสองเขาบอกว่าอยู่เหนืออยู่ใต้แกน x แปดนับลงมาแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่อยู่เส้นนี้ และอยู่ทางขวาของแกน y สี่นี่แกน y อยู่นี่นับไปอีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่พิกัดจุดอยู่ตรงนี้ครับนี่ นี่อันนี้คือข้อสอง x เป็นไร x เป็นสี่ y เป็นไร y เป็นลบแปดก็เขียนไปแค่นั้นเอง x เป็น อันนี้ x เป็นสี่ y เป็นลบแปดก็จบ นะครับ ต่อไปครับข้อสามครับข้อสามโจทย์ว่าไงเอ่ยข้อสามโจทย์ว่าจุดที่อยู่บนแกน x อ่ะอยู่บนแกน x เนี่ยอยู่บนแกน x และอยู่ทางขวาของแกน y สิบสองหน่วยก็นับไปทางขวาสิบสองหน่วยครับ อันนี้สิบและสิบเอ็ด สิบสองครับโอ้มันทะลุครับ อันนี้สิบเอ็ดอันนี้ อันนี้สิบสอง จุดจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือของข้อสาม นะครับเห็นนะ x เป็นไร x เป็นสิบสอง y เป็นไรครับ y เป็นศูนย์ถ้าอยู่บนแกน x y จะเป็นศูนย์ทันทีถ้าอยู่บนแกน y ถ้าอยู่บนแกน y เนี่ย x จะเป็นศูนย์ y ก็จะเป็น y ตัวไหนก็ได้นะครับนั้นแสดงว่าข้อสามเราตอบได้แล้วคือพิกัดของมันคือสิบสองกับศูนย์นั่นเองนะครับผม มาดูข้อสี่ครับ ข้อสี่ ข้อสี่ก็บอกว่าอยู่ทางซ้ายของแกน y เป็นระยะทางสองหน่วย ทางซ้ายของแกน y สองหน่วยนี่ไงนับไปหนึ่ง สองอ่านอยู่เส้นนี้แน่นอน โดยมีพิกัดและ โดยมีพิกัดที่หนึ่งและพิกัดที่สองเท่ากัน อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ พิกัดที่หนึ่งกับพิกัดที่สองเท่ากันนะครับ มาสองหน่วย ตรงนี้สองตรงนี้สอง นี่ไงสองหน่วยเท่ากันเนี่ยดูดีๆนะเขาบอกว่าอยู่ทางแกน y สองหน่วยอ่ะไม่มีปัญหาอยู่เส้นนี้ละ โดยมีพิกัดหนึ่งและพิกัดที่สอง เท่ากัน นะครับพิกัดหนึ่งกับพิกัดสองต้องเท่ากันนั้นแสดงว่า ถ้าตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นแกน y เป็นลบสองและ เนี่ยมาตรงนี้ x เป็นอะไรครับ x เป็นลบสองและ x เป็นลบสอง y ก็ต้องเป็นอะไรครับก็ต้องเป็นลบสองด้วยเหมือนกันจุดจะอยู่จุดนี้ครับ เพราะเขาบอกว่าอะไรพิกัดหนึ่งกับพิกัดสองต้องทำไมกัน โดยมีพิกัดที่หนึ่งและพิกัดที่สองต้องเท่ากันนั้นแสดงว่า มา ทางซ้ายของ y สองหน่วยทำให้ x เป็นลบสอง สองตัวนี้ต้องเท่ากันก็ต้องเป็นลบสองกับลบสองนั่นเองครับข้อสี่ตัวที่ตอบได้ก็คือเป็นลบสองกับลบสองนั่นเอง จบแล้วนะครับหน้านี้ โอเคไหม อันนี้เขาบอกว่าพิกัดทางซ้ายทางขวาก็วิเคราะห์ตามเข้าไปโดยมี อันนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะอย่าลืมเรื่องจตุภาคนะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเฉลยไปทีละหน้านะครับเดี๋ยวเราเราติดตามคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ